สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปการปักหมุดหลาย ๆ ตำแหน่งบน Google Map นะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับคุณครูทุกท่านที่จะเดินทางไปเยี่ยมบ้านนักเรียนในที่ต่าง ๆ นะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกลก็เป็นประโยชน์ในการวางแผนการเดินทางสำหรับคุณครูนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ทำการล็อกอินอีเมลของคุณครูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราจะใช้ของ Gmail นะ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณครูเปิด Map นะครับ หรือว่าเปิดแผนที่ของ Google ได้เลยนะครับ เมื่อล็อกอินมาให้เลือกจุด เก้า จุดแล้วเลือก Map หรือว่าแผนที่นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวแผนที่กำลังจะโหลดขึ้นมา โอเค แผนที่เนี่ยโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการเริ่มที่จะปักหมุดหลาย ๆ หมุดลงไปหลาย ๆ สถานที่ลงไปนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ด้านซ้ายมือ มันจะมีขีด สาม ขีดอยู่ ให้คลิกที่เมนูนะครับ ตรงขีด สาม ขีดตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมาเลือกสถานที่ของคุณคลิกเลย รอสักครู่นะครับ เอาละครับ เมื่อดาวน์โหลดมาครบแล้วนะครับ เรามาเลือกเมนูด้านขวาสุดนะครับ ก็คือเมนูแผนที่นั่นเอง คลิกไปเลย ต่อไปเราจะสร้างแผนที่ของเราเองได้ยังไง สังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้คลิกสร้างแผนที่ เดี๋ยวเราซูมแผนที่เข้ามาใกล้ๆนะครับ โอเคครับลำดับต่อไปนะครับ เราจะไปกำหนดชื่อแผนที่ก่อนนะฮะ ว่าเราจะให้ชื่อว่าอะไร แผนที่เยี่ยมบ้านนักเรียน สองห้าหกสาม ก็บันทึกเลย โอเคนะครับ พอได้แล้วนะครับ จากตำแหน่งของเราคืออยู่ตรงนี้ ต่อไปเราจะนำเข้าที่อยู่ของนักเรียนแล้วกันนะครับ เราคลิกเพิ่ม layer เพื่อจะไปเพิ่มที่อยู่ของนักเรียนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปเลือกเพิ่มเครื่องหมาย สมมุติว่าเรามีเป้าหมายของนักเรียนเราแล้วนะครับ เราก็จะกำหนดเลยว่าตรงนี้นะเป็นบ้านของนักเรียนนะครับ เริ่มจากจุด A สมมุติว่าเรากำหนดให้เป็นจุด A แล้วก็บันทึกนะครับ ได้แล้วหนึ่งต่อไปนักเรียนคนที่สองเราก็จะมาปักหมุดเช่นเดิมนะครับ เช่น จุด B ครับ นี่คือคนที่สองต่อไปถ้าจะเพิ่มคนที่สามอีกครับ เราก็เพิ่ม layer แล้วก็เพิ่มเครื่องหมายหรือว่าจุดที่ต้องการนะฮะ ก็จะเป็นจุด C ครับ ต่อไปต้องการเพิ่มอีกก็จะเป็นจุด D นะครับ เราเพิ่มไว้แค่เท่านี้นะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับ คุณครูอาจจะเพิ่มสีก็ได้ หรือว่าคุณครูจะไปแก้ไขเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับเป็นวิธีการลากเส้น เพื่อที่คุณครูจะได้เดินทางว่าจะเริ่มจากนักเรียนคนไหนก่อน จะไปจุดไหนก่อนเป็นลำดับแรก และจะไปจุดไหนเป็นลำดับต่อไปนะครับ นี่คือเราจะทำการลากเส้นนะครับ โดยใช้เครื่องหมายนี้นะครับ โดยคุณครูจะกำหนดเป็นจุดเริ่มต้นจากจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เรียกว่าการลากเส้นไปยังจุดต่อจุดหมายต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยสะดวกต่อการวางแผนในการเดินทางไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ ต่อไปจะเป็นการนำแผนที่ไปใช้งานนะครับ ก็คือคุณครูเนี่ยสามารถคลิกที่แชร์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ให้เราเลือกคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์แล้วก็ เราจะส่งลิงก์ไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่จะไปเปิดใน ไลน์ หรือว่าในในในเว็บอื่น หรือในอุปกรณ์อื่นที่มันสามารถเปิดแผนที่ได้ เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ